มันเป็นอะไรพี่
รากมันฮะรากมันท็อปมันกินรากกินเต็มกินระบบรากมันเสีย
อ๋อชอบกินละ
แต่ผมได้ใส่ยาไปแล้วล่ะแต่ทันไม่ทันไม่รู้นะ เพราะว่าผมผมมันเรียกเยอะอะเรียกหลายอะมันทำนู่นทำนี่ตรงนู้นตรงนี้
อ๋อ เพิ่มไม่ได้เราพี่ศักดิ์เนาะอันนี้เนาะ
เออเผลอไม่ได้เลยเพราะเพราะหน้าฝนเนี่ยเผลอไม่ได้นะฮะ
ครับ
หน้าฝนนี่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ยรากระบบรากเลย
โอ้
อย่างเงี้ยราก จะรอดไม่รอดอาการน่ะล่อแร่ <laughs> แต่ว่าก็ลองดูไปก่อนเสียดายอยู่
อ๋อ
รู้ชามนิดนึงเห็นมันเฉาๆอยู่
ครับ
ผมวนไปดูแลตัวเล็กนู่นนะฮะ
ครับ
และอย่างเราเรา เราเราเดินแถวๆโน้นแหละเรามองมา ตรงนี้มันบังพอดีมองไม่เห็นนะ
อ๋อมองไม่เห็นนะพี่ศักดิ์เนาะ
มันมันเห็นไอ้พวกนี้มันงามหมดใช่ไหมมันงามหมดโอ้เราก็คิดว่า
ครับ
เราคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วคิดว่าไม่มีปัญหาแล้ว
อืม
ยังแอบมีปัญหาทุเรียนนี่เล่นยากอยู่เหมือนกันครับเนี่ย
ครับ
ก็เราก็เหินเหินเผลอไม่ได้ เนี่ยเพราะว่าเอาทำเยอะก็บดีนะเนี่ย
<laughs>
ทำเยอะไม่ดีครับต้องทำเอาแค่ตัวเองดูดูแลได้แต่ว่า
อืม
อันนี้อันนี้งามฮะดาว่างามไหมครับ
ครับ งามครับงาม
งามกว่าเดิมเยอะเนาะ
ครับผมโตกว่าเยอะสูงเยอะเลย
ครับ ไอ้ที่มันงามเนี่ยผม ผมผม ผมว่าผมว่าไอ้ตรงนี้นะฮะมัน
ครับ
มันอยู่ที่สูงหน่อยน้ำกลัวน้ำจะลงไปหมด
อ๋อ ครับ
ผมก็ผมก็เลยปิดปิดรูท้ายไว้เวลาฝนตกให้น้ำขังให้ขังรางนี่หน่อย
ครับ
ครับมันมันงามมันมันได้กินน้ำเนี่ยมันได้กินน้ำข้างๆเนี่ยฮะ
ครับ
เพราะโคกมันอยู่สูงอย่างนั้นไม่เป็นไร
โอ้
เออผมผมผมก็ไอ้ที่มันตกสิบสิบกว่าวันแล้วมันชักท่าไม่ดี ผมก็เลยไขน้ำออกไปซะ
โอ้ครับ
เนี่ยดูเลยมันงามแล้วใบมันใบมันอย่างจะเอาลูกได้เลยอะแต่ว่าผมยังไม่เอา
ครับ
เพราะว่ามันยังบอกทอดสี่ปีสามปีหน่อยๆก็ปล่อย
อ๋อ
สามปีสามปีก็ไม่กี่วันนะฮะ
เออพี่ศักดิ์ผมถามนะสมมติว่ามัน มันต้นเล็กก็จริงแต่อายุมันได้นี่เอาลองเอาลูกได้ไหม
ได้แต่ว่ากิ่งมันมีกิ่งแฝงไหมล่ะฮะ
มีพอมีกิ่งสองกิ่งเนี่ยลองดู
กิ่งมันมีอายุมันอายุมันทอดห้าปีหกปีง่ายเหรอครับ
อ๋อครับ
อายุได้แบบนั้นป่ะ
ได้อายุได้แต่ว่าต้นเล็ก
เล็กเล็กสำไหนครับ
ก็ประมาณ ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ฮะ
ประมาณนี้ประมาณประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้
ไม่เล็กนะ
นะฮะ
อย่างนั้นถือว่าไม่เล็กครับถือว่าเอาได้
อ๋อ
ถ้าหากอย่างนั้นไม่เล็กนะเนี่ย
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าผมเตรียมเตรียมการเอาลูกมันก็ได้ได้เลยแต่ว่า แต่ว่าผมผมว่า
ครับ
ผมว่าเอาไว้เอาไว้ปีหน้าดีกว่า
เนาะ ไม่รีบเนาะพี่ศักดิ์เนาะ
ไม่รีบไม่รีบเอาไว้ปีหน้าดีกว่า เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันตัวนี้ดับมันดับรู้ตัวนี้เลยครับ ดับเจอตัวนี้ดับจะตกใจ
เนอะ
ดับไม่ได้มาหลายวันเลยนะ
เป็นเดือนนะครับ
ครับ
ไม่ได้วันต้องเป็นเดือนเลยพี่ศักดิ์
ครับไม่ได้มาไม่ได้มาโดนแล้วหลายวันแล้ว
ฝนด้วยเนี่ยพี่ศักดิ์
ก็นั่นแหละ
ฝนด้วยในงานด้วยอะไรด้วยโอ้
มัน มันมันมันเลยเปลี่ยนแปลงนี่ตอนนี้ทุเรียนมันนอนนะฮะเนี่ยเย็นแล้ว
ครับ
ตอนนี้ห้าโมงกว่าเงี้ยมันจะมันจะนอนแล้ว
โอ
มันมันก็มันก็แลดูไม่ค่อยแบบพังเท่าไหร่
้ ครับนี่ต้นนี้ต้นนี้ก็เอาได้นะนี่
นี่คน ฮะ
น่าจะเอาลูกได้แล้วต้นนี้
ก็สามปีฮะสามปีกว่าสามปี
อ๋อ
สามปีกะ กะกะกะถึงไม่ถึงเดือนดี
โอ้ดูดูครับ ดูขาพี่ศักดิ์กับต้นทุเรียน สองขาเท่าต้นทุเรียนนะไม่ใช่ขาเดียวนะ
<laughs>
<laughs> ดู ดูครับ
นี่ไงเสาหน้าแปด
นี่พี่เขายังเบาลูกเลยเนาะนี่เนาะ
เสาหน้าแปดแล้วล่ะ
เสาหน้าแปด
อันนี้ถ้าเป็นถ้าเปลี่ยนเป็นเสานะเสาครับหน้าแปดแล้ว
อ๋อครับ
เนี่ยเสาหน้าแปดแล้ว แต่ว่ามันโตมันโตดี ก็เอาไว้พอเดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าเอาพร้อมๆกันเพราะว่ามันมีกำกึ่งเยอะ
อ๋อมันจะดูแลง่ายนะพี่เนาะ
จ้ะแล้วทีนี้ทีนี้หน้าฝนเนี่ยหน้าฝนเนี่ยผมว่านะบางคนเข้าใจ บางคนไม่บางคนเข้าใจอีกอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เพราะหน้าฝนไม่ต้องทำอะไรมันนะปุ๋ยไม่ต้องใส่
อืม
ปุ๋ยอย่าไปใส่มันนะหน้าฝนเนี่ยปล่อยเลยไม่ต้องทำอะไรเงี้ยมีผมไปดูแลสวนอื่นๆนะเขาไม่ใส่ปุ๋ยผมก็งงเอ๊ะต้นไม้ทำไมไม่ค่อยขยับ
อืม ครับ
ถ้าถ้าถ้าฝนตกเนี่ยนะดีนะเอาใส่ปุ๋ยเนี่ยผมใส่แล้ว ใส่ไม่ต้องใส่มากด้วยเคยใส่เคยใส่ประมาณเนี้ย แต่พอเวลาหน้าปุ๋ยเวลาหน้าฝนเนี่ยปุ๋ยใส่ลดไปได้ครึ่งเลย
ครับ
เพราะว่าน้ำมันฝนมันช่วย ช่วยรากมันช่วยเดินนะแล้วใส่ได้ใส่ดีฮะหน้าฝนใส่ดีนะ
อ๋อ
ปุ๋ยอาจจะบางคนไม่รู้เขาเขาไม่ใส่เลย ปุ๋ยเนี่ยใส่ยังไงเสียก็ไม่เป็นไรครับจริงๆถ้ายังมีน้ำ น้ำล้างให้มันหมดเร็วๆยิ่งดีใหญ่เลย
อืม
สำคัญจะใส่ไปแล้วไม่มีน้ำลดให้มันเนี่ยน้ำลดเหมือนกันแต่ลดไม่มากลดนิดหน่อย
อืม
มันนั่นน่ะอันนั้นน่ะตายเข็ม <laughs> บางคนไม่รู้ก็เนี่ยหน้าฝนฝนฝนตกเนี่ยใส่ไปเลยผมไปเจอบางต้นไม่งามเนี่ยที่งามเนี่ยผมก็แทกปุ๋ยตอนฝนฝน
<laughs>
ใส่ไปเลยงามๆไปเลยเนี่ย จะมา จะมาดูอะไรมาล่ะ
โอ้
มาดูไปดูอีกสองปีนะสองปีก่อน
สองปี
ดาบมาเย็นเลย
ครับ
มันมาสักนั่นหน่อยออกเวรมาหรอ
ครับ
ทีนี้ทีนี้มีใครก็ถามอะไรระดับว่ามีคนถามว่าหรือหรือว่าตัวเล็กเอาลูกไหมได้ไหมเหรอ
ครับผม
ถ้าอายุได้มันได้อยู่แล้วเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ากิ่งแบบนี้ได้นะเราดูกิ่งก่อนมาดูกิ่งก่อน ทำไมจะไม่ได้ล่ะอายุมันได้ก็ได้หมดแต่อันนี้ของผมมันบ่ฮอด อายุมันบ่หลาย
โอ้อายุ
กิ่งประมาณนี้ได้ไหมฮะ
ประมาณนี้นะครับ ครับใช่ใช่ใช่
เอาได้สิฮะ
นี่นี่ประมาณนี้ครับ
ได้เลย ได้เลยของดาบเองเหรอ
ของของผมมาต้นสองต้น
สองต้นใช่ไหม ลองสิฮะลองใส่ปุ๋ยหมักดู
อืม
นะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยหมักใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็พ่นให้มันปรุงทางใบให้มันเติมอาหารให้เต็ม
อ๋อ
พอเต็มแล้วเดี๋ยวพอเวลาฤดูกาล อ่าออกดอกของมันคือบ้านเราก็อากาศเย็นนิดๆใช่ไหม
อืม ครับ
มันจะออกดอกฮะ ก็ ออกดอกมาก็ ก็มาพ่นโคเหนียวให้มัน
ครับ
อะไรให้มันหยุดน้ำบ้างเพิ่มน้ำบ้างอะไร